เวียนไปหมดเลยนะแม่เนาะ
เยอะมากว่ะ
อืม คือคนมันเหมือนกับอะไรบอกไม่ถูกเนาะ เหมือนเราไปรูปทับทิมเงี้ยพอตายไปดวงจิตที่อยู่เหมือนไม่ได้ทับทิมมันก็
อืม
เหมือนแล้วมันมีอะไรอ่ะเราก็ไม่มีนะแม่เนาะ เหมือนเราก็ไม่มีเนาะแล้ววันนี้ผมมาฟังเรื่องจิตของพี่ชาญเนี่ย
มีที่ไหน มึงมีเราเหรอ
ไม่มี
มันก็เป็นปัญหาแหละ มึงเพิ่งรู้เหรอว่าไม่มีมึงอ่ะ
อืม
อืม
มันแตกไปมันคืออะไรอ่ะมันก็ไม่มีอ่ะ
มีที่ไหน
ต่างคนต่างวิ่งไปอ่ะ
มาเกิดมาก็บอกว่ามีอายุ นี่เออมีกูน่ะมีที่ไหน
อืมอืม
พอม้าบอกว่าไม่มี เดินตัวเบาเลยทีนี้
มันโล่งอ่ะมันไม่มีหรอ
เบาเลยวิวเลยอ่ะ
มันแตกปุ๊บ มันผมมันรู้ว่าจริงที่เมื่อวานฟังจิตพิชาเนาะ พอปุ๊บ ต่างคนต่างไปอ่ะ
ไม่ใช่เรา
จิตดวงอย่างอย่างอย่างของพิชาจิตตัวเด็กนั้นก็จะไปถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้แก้เนาะมันก็ไปจิตหนึ่ง
เออ
จิตบุญมันก็ไปจิตหนึ่ง
ถ้าถ้าถ้าพี่ชางตายปุ๊บโดยที่ไม่ได้แก้นะไม่ได้รวมจิตนะ ไอเด็กนั่นก็ไปเกิดอีกเนี่ยพี่จางก็ไปเกิดแล้วมีอีกกี่ที่ไม่รู้อ่ะมีกี่เออไปรู้สึกอ่ะอ่ะ
เออ แล้วมีอีกกี่ที่ที่ไปรู้สึกไปรู้สึกไปรู้สึกที่เจ็บช้ำด้วยใจ
อย่างมึงอะไปชอบกระเป๋าเนี่ยมึงก็ไปอยู่ร้านกระเป๋านั่นแหละ
เออ ผมอยู่แล้วก็ไป <laughs> ไม่เกิดเป็นกระเป๋าทำไมนะ
อืม อืม
จริงนะจริงนะพี่เพราะว่ามันส่งกระแสพี่มันวิ่งไปอ่ะ
เออ มันแตกออกหมดเลยอ่ะ เออมันแตกออกมันเป็นอะไรอ่ะตัวเนี้ยพอแตกปุ๊บจิตต่างๆที่มันมีความรู้สึก
อืม ไอ้เต้มีเป็นร้อยไอ้เต้เนี่ย
มันก็แตก อืมมันก็แตกไปหมดเลยแล้วมันคืออะไรมันก็ไม่
อืม
ร้อยเต้
มันก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีจริงๆเนาะ
อืม
มันมีไอ้แต้ที่ไหนมา
อืม มันก็ไม่มีหลังจากไอ้เต้
เออ มันไม่มีไอ้เต้มีจิตไอ้เต้ไปเกิดไม่รู้จักเท่าไหร่
ไม่มีแล้ว ไอ้ เศษจิตไอ้เต้
และอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มันมีรหัสเขาเรียกว่ารหัสหรือข้อมูลใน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 พลังงานนั้น
ในสิ่งเออในสิ่งที่มันไปกระทบ
อืม
แต่มันก็ไม่มีพอ
แล้วแล้วอย่างกับไอ้ไอ้เนี่ย อ่าอย่างม้า มารักษาคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โห เทวดา มาม้า ยังยังเคี้ยวอ่า
อะไรครับ
นั่งไม่ได้
ยังยังยังชอบกินกะปิแบบเขาเขาไปเกิดเป็นเทวดาแล้วกูก็นั่งมานั่งรักษาคนอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหกูเศร้ามากเลยตอนที่เกิดอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้ว
มันวุ่นวาย
เป็นข้อมูลใช่ไหม
อืม
อืม
มันไปบันทึกไว้ อ๋อถ้าแสดงว่าธรรมชาติมันก็รองรับข้อมูลของเราอ่ะดิมา
เนี่ย
อืม
คือมันเหมือนกับว่า
พูดง่ายๆ อ่า เต้มีไหมนี่มีนี่ในนี่มีเต้ไหมมี
มีมา
มีมาไหม
มี
มีอ่ะมีมีมีทุกคนอยู่ในนี่
ใช่
อ่าคือคือพลังถามว่ามีตรงไหนตรงไหนก็พลังงานของเรามันก็ซึมซับไปทั่วทุกอย่างในที่เรา
มันเหมือนไม่มีอะไรกำหนดพอมันเกิดมามันก็หมุนวนของมันเองนั่นน่ะตามระบบของมันทุกอย่างไปเรื่อยๆไม่มีอะไร
อืม ใช่ แล้วอย่างดวงจิตม้าเนี่ยอ๋ออย่างดวงจิตม้าเนี่ย มามันมันมีม้าแต่มันมีดวงจิตดวงเนี้ย มันมีดวงจิตดวงเนี้ยมันไปอยู่ตายแล้วมันก็อยู่ในจักรวาล และจักรวาลก็คลีนพลังงานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แล้ว ดวงจิตพลังงานตัวของพลังของม้าเนี่ยมันเด่น เด่นพลังงานตัวนี้มันเด่นแล้วก็มันก็จะต้องถูกเคลื่อนไปตาม ภาวะของรหัสที่เหมาะสมพอเหมาะสมตรงไหนมันก็
ลง
ปล่อยลงมาจุติตรงนั้น เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีใครกำหนดแต่ตัวพลังงานเป็นตัวกำหนด
ของตัวพระองค์เองสร้างสมมาเหมือนกรรมะก็สั่งสมมาทางด้าน
อืม อืม
คลื่นด้านพลังงานไว้เกียร์
อืม
ม้าให้มาตลอดไม่ใช่เหรอ โดยอุปนิสัยพื้นฐานจิตของม้า
อืม
มันเป็นแบบให้มาตลอด
มันเป็นเป็นมันมันมันไม่เอา
อืมมันแตกมันจะอืมมันเป็นแตกมาจากจิตต้นกำเนิดอะเนาะ
มีครั้งหนึ่งนะ มันเห็นใครก็คือลูกเราหมดอ่ะเพราะเราเป็นตัวกำเนิด
อืม
มาม่าแล้วสมัยก่อนอ่ะสนไปเชียงรายสนชอบเชียงรายมากข้างใครแบบสุดๆก็ต้องไปเกิดที่นู่นดิถ้างั้น
อืม
เดี๋ยวนี้ข้างใครลำพูนเหรอ
อืม <laughs> ก็งั้นพูดเหรอ
ถูกมันไปมันไปเก็บดวงจิตแต่ละแต่แต่ละที่แต่ละที่นะมันรวมเป็นจิตนี้นะ
อืม
เพื่อให้ยุติการเกิดละแล้วก็กลับไป
เก็บเก็บไอ้หอมไม่ได้นี่ไอ้หอมไปอะ
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ต้องเก็บใช่ไหมอืม
จิตมันยังไงมันนี่
มามะเวลาเราไปไหนแบบเราไม่เคยไปอยู่ๆเราไปแบบเอ้ากูเหมือนเคยมาเนี่ยเดี๋ยวกูต้องเดินไปต้องเจออันนั้นเจอนั้นทำไมเป็นอย่างนี้นะ
เออ อ๋อจิตมันเป็นตัวรู้อย่ะ
เออเดินไปเดี๋ยวกูต้องเจอต้นไม้ต้นนี้นะเจอเนี่ย
มันเหมือนจิตเรารู้เรื่อง
ไปอีสานไม่เคยไปสักทีก็ยังเออเดี๋ยวเจออันนี้ปุ๊บ
อืมใช่ม้าม้าอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยมันทำไมมันไปรู้ล่วงหน้าได้
เออ
เอ้า กายหยาบกับจิตอันไหนละเอียดกว่ากัน
จิตเอง
อ่ะความละเอียดต้องเร็วกว่า
อืม
นี่เออ
อ่าแสงกับจิตอันไหนเร็วกว่า
จิต
อ่าเห็นไหมแสงมันยังหยาบกว่าจิตอีก
แต่ที่มันไม่ได้อะไรเพราะมันมีอัตราไปกบใช่ไหมเวลามัน
ยังมึง
มันหนามันไม่รู้
มึงเคย เกิดอะไรขึ้น ตอนตอนตอนที่เราเห็นภาพที่เราตกรถหรือเกิด slow motion เนี่ย
เออใช่
อืม
เออนึกออกไหม
เออ
ผมเคย
แล้วเวลาเราเข้าถึงจิตเนี่ยพอเราเข้าถึงจิตอะไรปุ๊บเร็วมากใช่ไหมเนี่ยมันทุกวันนี่ที่มันช้าเพราะกายหยาบ
อืม
ม้าถึงเป็นปัญหาม้าอยู่กับมนุษย์แต่มนุษย์มันช้ามันใช้กายหยาบพอม้าใช้ใช้จิตเนี่ยจิตมันละเอียดม้าถึงได้ได้เร็วและเห็นอะไรละเอียดกว่ามันคือปัญหาของม้าทุกวันนี้ คือจิตเรามันละเอียดแล้วเราใช้จิตใช่ไหม
อืม
แล้วมันเร็วกว่าละเอียดกว่าทำอะไรทุกอย่างมันเร็วกว่ามันก็คนมันใช้อัตตาตัวตนมันหยาบมันช้า
เรามนุษย์ตามไม่ทันเลย
โอ
คืนนี้แช่
้
เคยผมเคยดูไอ้ที่รถที่เบี่ยงหลบควายอะเนาะ
อืม
คืนนี้ซัก
มันช้ามากมันช้าจนเรารู้เราสามารถที่จะ
อืม
พออะไรไม่ได้แต่พอไปดูกล้องวงจรปิดมันคือภาพปกติอะ
เออ
ไม่มีอะไรพี่มัน
คืนนี้เออ
แต่ว่าในจิตเราอะนะ
กายหยาบเนี่ยช้ามากช้ากว่าแสงช้ากว่าแสงแสงช้ากว่าจิต
อืม อืม
อืม
วันนั้นงง
อืม อ่ะมึงตายในเมืองไทยอ่ะแต่มึงขณะมึงก็เลย มึงมึงตายเมืองไทยใช่ไหมขณะที่มึงก็ดูดูวิดีโอเมืองนอกมึงก็ไปเกิดเมืองนอกแล้ว
มาเนี่ย ที่จะหัดเดินที่เขาใส่ คือไม่ใช่ที่เขาใส่หรอก
อืม
อืมนั่นแหละ
ร้อน
เออ
อ่ะถ้าตัวพ่อแม่ที่เราจะไปเกิดมันไม่ต้องอาศัยความ
ที่จะในที่เขาย้ายขาย้าย
อ่ะมาแล้วถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้อ่ะมัน
ผูกพันเหรอ
อืม
มันกลับบ้านเหรอ
มันอาจจะเกิดไปเป็นสัมภเวสีหรือ
เออ
อะไรนะ มึงมึงถามอะไรนะ
แล้วถ้าเกิดเราเราอยู่ตรงนี้เสมอ
เออ
แล้วมันไปไหนถ้าตาย
อ๋อมันก็ละละลายเป็นพลังงาน
มันก็อยู่จิตเสมออยู่กับจิตเสมออยู่ที่บ้านเสมอ
เอออยู่ที่จิตจิตมันก็กลายเป็นพลังงานใช่ไหม
อืม
พลังงานมึงถ่ายรูปเคยติดไหมเป็นลูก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 นั่นน่ะเออนั่นน่ะม้าเคยเคยไปช่วย
อ๋อ
ช่วยคนที่โรงพยาบาลดวงจิตเขาสุดท้ายเขาอะอารมณ์เขาติดผัวติดลูกมันก็อยู่จิตตรงนี้ติดไปไปอยู่นะแต่จิตที่ม้าพยายามประคับประคองให้เขาอะขึ้นนะมันก็ อย่างเงี้ยเป็นลูกกลมๆพุดขึ้นมาไอโอลี่กับม้าก็เห็นโอ้ สวยจังสวยจังมันเห็นจิตเขาอะ ว่าไม่เคารพธรรมนี่หมายถึงว่า
ไม่น้อมเหรอ
ไม่น้อมแล้วก็สมมติว่าม้าให้สภาวะธรรมไปโอ้ยดีมากเบาสบายเดี๋ยวจบละ มันก็อีหลอบเดิม
ไม่ได้เข้าหาใช่ไหมครับ
น้อมก็คือเข้า
เข้าหาดูแล
เขาไปน้อมน้อมน้อมไปไปที่จิตให้จิตซึมซับกับภาวะ
เออ ที่มาก็บอกคือดูแลใส่ใจกับบ้านก็คือการไปรู้สึกถึงเขา
อืม อืม
รู้สึกถึงเขาบ่อยๆศรัทธา
Home Love หรือไทยแลนด์
ศรัทธาก็เหมือนกันก็การไปรู้สึกถึงเขา
อืม
ให้เป็นอุปนิสัยบ่อยๆให้เคยชิน
ให้รู้สึกอย่าเศร้า
ไม่ผมผมไม่ผมไม่ได้เศร้าแต่เออม้า
เศร้า ไม่ได้เศร้า
ผมอยู่นอนอยู่น่ะ
เปิด
มันเหมือนมีแมลงบินอยู่ในหูอื
อ๋อคลื่นเสียง
ม ปั่น
เปิดดูคลิปทุกวันเลยเนี่ย
อยู่เงี้ยผมก็ปัดปัดเอ้ามันไม่มีแมลงตัวอะไรมันเข้าหูมันมี อยู่
อืม
แต่เขาดูคลิปทุกคืนนี้เริ่มจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อยู่ในหู
หูเริ่มเสีย
ดูคลิปทุกคืนเลย
ดูคลิปเนี่ยแล้วผมนอนฟังเสียงหัวใจเอา
ตึกตึก
อย่า
เออ
ตึก
อย่า
ตึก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 
พี่เห็นดูโปรไฟล์อยู่
ไอ้ยม้าผมเคยทำตามที่เขาบอกนะว่าตอนเรานอนอ่ะให้เราลองรู้สึกย้อนกลับไปเป็นเด็กกลับไปในท้องแม่พอพอนึกกลับย้อนกลับไปแบบนั้นนะนะรู้สึกย้อนกลับไปแบบนั้นตอนทำสมาธินอนทำสมาธิอ่ะภาพ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
มันตัดมา มันตัดแล้วมันไปเป็นอดีตชาติอ่ะมันไปเป็นแบบนั้นได้ไง
คือมันมันต้องมันให้จิตมันให้รู้ว่าคุณจะเรียนเอาชาตินี้ไม่ได้ คุณต้องไปเริ่มต้นว่าไปรื้อชาติเก่าให้ทิ้งหมดก่อน
อืม
ทิ้งชาติเก่าให้หมดก่อน
มันมันเราแค่รู้สึกย้อนกลับไปเด็ก
เพราะว่าเรายังเชื้อเชื้อเรายังไม่หมด เราต้องตัดเชื้อเชื้อเก่าให้หมด
อืมแล้วมัน แล้วมันกระโดดภาพตัดไปเป็นฤาษีอ่ะ
ชาติที่แล้วเป็นอะไรวะ
อืม นั่นแหละนิสัยมันเธอต้องไปตัดฤาษีให้ได้ถ้าเธอไม่ตัดฤาษีเธอก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะสันดานเธอมันฤาษี
อืม ไม่เอาอะไร
อืมอืม
ฤาษีไม่อะไรบำเพ็ญ
มัน มันติดในการ
นิดอ่ะ
เออมันติดอยู่อย่างนั้นอ่ะมัน อืม มันเหมือนกับเราอ่ะ
ไม่รู้มันอ่ะ
ความเคยชินเนี่ย มันมันมันความเคยชินในการ อยู่แบบไหน มันติดในความเคยชินเพราะฉะนั้นเหมือนทวนทวนกระแส เหมือนมนุษย์โลกมันก็ตะไปตามอายตนะใช่ไหมมันก็ติดความเคยชิน เหมือนม้าเนี่ยก็แย่มากๆความเคยชินก็หยุดไม่ได้ก็อยู่ทำอยู่นั่นแหละทำทั้งวี่ทั้งวัน
ใช่
คือมันติดฝึกไงมันฝึกอ่ะ ฝึกฝึกในการที่
ทวนกระแส
อืมตอนนี้ทวนกระแสกลับมาข้างในเมื่อโอ้ยฝึกละเอียดละออกับการทำความสะอาด อืมอะไรก็ต้องสะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มัน
ผมผมผมนี่ดูมาแล้วเข้าใจคำว่าที่อาจารย์หมอคนนั้นที่ว่าด็อกเตอร์ที่ที่แปลเต้าเต๋อจริงอ่ะเขาบอกความสุขที่สุดของมนุษย์ก็คือการที่อยู่กับอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่มันมัน
มันคือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ประมาณอย่างนั้น
อืม ถ้าสมมติว่าเราเช็ดแล้วมันก็สะอาดแล้วนะ เพราะมันยิ่งยิ่งเช็ดยิ่งสะอาดยิ่งเช็ดยิ่งสะอาดเรายิ่งสุขอ่ะ
เออมันอยู่กับมันอยู่กับการกระทำสิ่งใดสิ่งที่มันเป็นเป็นเป็น
มันเป็นอย่างนั้น อืม มันสุขจริงๆถ้าสมมติว่า
อืมเขาบอกว่าคือตัวนี้
ถ้าเราใช้ไปใช้ไปอย่างเงี้ยพอโอเคมันก็ดีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะมันต้องเข้าถึงข้างในเราจนข้างในเราพอใจแล้วมันถึงจะสุข
อืม
สมมติว่าทำกับข้าวนี่นะ สมมติทำกับข้าวเนี่ย เราต้องทำทำจนเราพอใจจนถึงถึงจิตถึงใจเราแล้วเราถึงจะวางมันได้มันถึงจะสุขได้ถ้าทำแล้วมันไม่พอใจมันยังไม่สุขเนี่ยมันยังไม่สุขจากใจเราเนี่ย ใจเรายังไม่อิ่มเนี่ยมันยังวางไม่ได้ ทำความสะอาดเนี่ยถ้าโอ้ทำไปเถอะทำไปเถอะ จนกระทั่งว่ามันสะอาดตรงนั้นแล้วมันสะอาดตรงนี้สะอาดทั้งภายนอกและภายในมันถึงจะจบ มันคือปัญหาเหมือนกันนะถ้าอยู่ในโลกแล้วมันเหมือนกับคนเขาก็ เกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ จิตมันเห็นละเอียดกว่า กายหยาบไงตาเรามองเห็นก็สะอาดแล้วนะแต่จิตเรายังเห็นไม่ว่ามันไม่สะอาดต้องเอาจนจิตมันรู้สึกว่าโอ้สุขแล้วสบายใจแล้ว สะอาดแล้วดีแล้วอย่างเงี้ยมันถึงขนาดนั้นน่ะ
ถ้าเหมือนเราถามว่ารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยออกมา
ม้า ม้าก็รู้นะแต่ม้าจะไม่จะถามเนี่ยรู้สึกยังไง เพื่อให้เขาอ่ะเข้าไปดูความรู้สึกแต่เขาเราจะต้องย้ำอีกรู้สึกไงรู้สึกไงเขาก็ไม่ตอบไม่ตอบเพราะเราเขากำลังคิดอยู่จนกระทั่งว่าต้องเข้าใจถึงคำว่ารู้สึกไหมมันรู้สึก
คิดอยู่ อืม วันนั้นที่ไว้ที่นั่งอยู่ในรถที่ม้าโทรหาเออเพิ่งจะเข้าใจแล้วนะพอม้ารู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับปกติมันจะอ๋อรู้สึกสั่นรู้สึกนู่นมันจะแปลออกมาเลยใช่ไหมครับ
อืม มันแปลเป็นความพูดยังไม่ละเอียดยังไม่มันไม่ยังไม่เท่ากับ
เออแต่วันนั้นน่ะ วันนั้นเข้าใจอะ
อ๋อรู้สึกจนเราอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
ครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกครับ
อ๋อแต่ถ้ามาถามว่ารู้สึกยังไงแล้วเราผมผมก็ไม่ได้ตอบนะมันก็
มัน
ก็ได้
มาก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
อธิบายไม่ได้
ไม่ตอบก็ได้
อธิบายไม่ได้
ไม่ตอบหรือว่าก็ครับ
มันไม่รู้จะอธิบายยังไงเออ
ใช่มัน
บางบางคนอ่ะพอมันไป
ถ้าไป อธิบายปุ๊บปัญหาเลยอืม
คือส่วนใหญ่อ่ะไม่ใช่บางคนอ่ะส่วนใหญ่เขาถามรู้สึกอะไรเขาก็เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกอะไรว่าเอ๊ะเมื่อกี้มันไปอยู่อดีตอีกแล้ว
ไปคิดแล้ว รู้สึกยังไงว่าอ่า
อืม
มันมันไม่ใช่อ่ะอืม
แต่ของผมมันไม่รู้รู้รู้สึกยังไงผมก็ไม่รู้อ่ะรู้สึก
อืม
อ่านั่นแหละเออแต่อย่างนั้นนะผมก็เพิ่งรู้วันนั้นนะว่าอ๋อมาบอกว่ารู้สึกไงอ๋อมันก็ดูความรู้สึก
ไม่รู้มัน
บางที
ครับครับ
มันก็แล้วไปแล้วอ่ะ
รู้สึกอะไรวะ
อืม อ่านั่นนั่นนั่นก็เริ่มนั่นคือคิดแล้วนะนั่นคือคิดแล้ว
มันไม่รู้ เออ
อืม
มันคือความนึกคิดแล้วตอนนั้นนะ
มันมันเป็นจังหวะของมันนะรู้แล้วก็รู้รู้รู้คือมันรู้เป็นขณะขณะขณะจนไม่มีที่สิ้นสุด
จะเป็นขณะขณะใช่ไหมครับเพราะส่วนมากถ้าอารมณ์โกรธหรืออารมณ์ใดๆก็ตามแต่ถ้ารู้สึกปุ๊บมันปัญหาเรารู้สึกแต่มันก็จะสืบต่อมาอีกอะเนาะมันก็จะมาอีก
อืม อย่างเมื่อวานเนี่ย
มาอีก
มันก็เห็นคนไข้เนาะคนไข้แล้วก็วิญญาณก็เยอะแยะคนไข้ก็เอาวิญญาณมาอีกโอ้ยมันเห็นแล้วเมื่อคืนนอนไม่ได้ล่ะนอนไม่ได้ตีสามกว่าพิจารณามีแต่เกิดมีแต่แก่มีแต่เจ็บจะตายวุ่นวายกันไปหมดแล้ว
เออ
อืม
มันจะอยู่อะไรนักหนามีเกิดมีแก่มีแก่เจ็บมีแต่ตายวุ่นวายวุ่นวายไม่รู้จบไม่รู้สิ้น
อยู่ อยู่เฝ้าไงมาเฝ้าไอ้สิ่งที่ยึดอะแต่ก็เอาไม่ได้แต่ก็เฝ้า
เออ เออโอ้มันมีแต่คนป่วยคนป่วยไงเพราะแล้วเราก็ไปเห็นละเอียดยิ่งกว่านั้นทำไมมึงถึงป่วยอ่าเหมือนเราอ่ะเมื่อก่อนเราไม่เคยเจ็บแข้งเจ็บขาเดี๋ยวนี้เจ็บแข้งเจ็บขากูก็รู้แล้วว่ากูทำเกินแล้วไอ้พวกนั้นก็ทำเกินเนี่ย
ไม่หยุด <laughs>
นึกออกไหมเขาทำเกินกำลังเราหนึ่งสองเราทำไม่ไม่มีบรรยะบรรยังเอาแต่ใจจะให้สำเร็จให้ได้ต้องให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็เริ่มเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยกิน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 สิ่งที่ชอบกินสิ่งที่มันมันมันชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งทั้งที่อาหารที่เราชอบอะมันมันทำร้ายเราก็ยังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยากเออ เออ ครับเป็นครับ
อืมแล้วโอ้โหอย่างอย่างที่ม้าสอนบอกว่าให้เช็ดหม้อหุงข้าวทุกวันเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเอาหม้อออกมาแล้วจะไปเช็ดหม้อนั้นทำไมมันต้องเช็ดทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในใจเราก็ถึงจะจบไม่หม้อหุงข้าวไม่เคยเช็ดไม่เคยทำความสะอาดเลยก็หุงซ้ำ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 อย่างนั้นน่ะล้างแต่หม้อใบในอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราก็ต้องเออต้องดูต้องแลต้องละเอียดต้อง
อันเนี้ยมาเรียนจากจิตนะ
จักจิตหมดอ่ะ